ปลูกความสดชื่นในบ่อน้ำของคุณ เครื่องเติมอากาศแบบพลังสูงพร้อมปั๊มน้ำและสีเขียวสวยงาม สวัสดีค่ะ แนะนำเครื่องเติมอากาศแบบพลังสูงค่ะ เครื่องเติมอากาศในบ่อปลาขนาดใหญ่พลังสูงที่ใช้ปลั๊กอินเพื่อขับเคลื่อน ด้วยวัสดุอลูมิเนียมอลลอยและแหวนลอยพลาสติก น้ำหนัก ห้าถึงสิบ กิโลกรัม สามารถยึดไว้กลางสระได้ด้วยเชือก มีโปรแกรม auto switch สามารถตั้งเวลาเครื่องทำงานได้ และสวิตช์แบบ manual ให้ควบคุมการเปิดปิดเอง รับรองคุณภาพด้วยวัสดุที่ดีและระยะการพ่นที่ยาวไกล เหมาะสำหรับบ่อเลี้ยงปลาและการระบายน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ สินค้าที่น่าสนใจเพื่อการเลี้ยงปลาและบำบัดบ่อน้ำ เครื่องเติมอากาศขนาดใหญ่พลังสูง พลังสูงเพื่อเพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำ โหมดขับเคลื่อนที่ใช้ปลั๊กอินสะดวกในการให้พลังงาน เติมสีเขียวบ่อเลี้ยงปลา สวยงามด้วยวัสดุอลูมิเนียมอลลอยและแหวนลอยพลาสติก สามารถยึดติดกับสระได้ด้วยเชือก ปั๊มน้ำและปั๊มน้ำแบบลอยตัว ระบบปั๊มที่มีระยะการพ่นที่หลากหลาย เหมาะสำหรับบำบัดน้ำ สามารถตั้งโปรแกรมระบุเครื่องตั้งเวลาได้ auto switch และสวิตช์แบบ manual auto switch ทำให้สามารถตั้งเวลาได้เพื่อปรับการทำงานอัตโนมัติ สวิตช์แบบ manual ให้ควบคุมการเปิดปิดด้วยตนเอง ระยะการพ่น ลบเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์มีเส้นผ่านศูนย์กลางสเปรย์ ห้า เมตร หนึ่งพัน วัตต์มี เจ็ด เมตร สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอขอบคุณค่ะ